Club Friday Show.
ตอนนั้นร้องเพลงอะไรลูก
อืม
เพลงเอ่อไม่ใช่ผู้ชายค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อ
ทำไมเลือกเพลงนี้
ผู้ชาย
เพราะว่าเป็นรู้จักค่ะ
หนูรู้จักเหรอลูก
เพราะว่าเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรเสียงรอสายของแม่ค่ะ
เสียงรอสายแม่เพลงนี้เป็นเป็นกิมมิคแล้วก็เป็นเพลงที่เขาคุ้นที่สุด
ค่ะ
แล้วก็เลยเลือกเพลงนี้แล้วก็ไป
ค่ะ
match กับกับกลองซึ่งพอไปเสนอทีมงานเขาบอกเออน่ารักดีพอตีกลองดูแบบ
ค่ะ
เข้มข้นมันแมนอะไรเงี้ยแต่พอมาร้องเพลงนี้มันดู
แล้ว
twist ดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ผสมผสานจนจนได้รางวัลยังไงเราไปดูภาพกันหน่อยไหมครับนะครับไปดูคลิปนั้นกันครับ
อ้าวได้เลย โอ้โห
แล้วชื่อเล่นชื่อจริงชื่อเดียวกันด้วยเลย
โอ้
อยากบอกความในให้รู้ทุกสิ่งแต่เราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย
เป็นการร้องเพลงครั้งแรกบนเวที
ใช่
<laughs> ครั้งแรก
เวทีใหญ่เวทีแรกนะ
ไว้ ต้องซ่อนไว้ลึกๆในใจก็เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริง ต้องเก็บไว้
เสียงลงเลย
เต้น
อ่า
เลยต้องซ่อนไว้ ลึกๆในใจ
โอ้โห ร้องเพลงครั้งแรกบนเวทีเหรอคะลูก
ใช่
อ่ะดูดูแบบนี้ผมโดนตกนะ
เออเออน่ารักดีอ่ะ
ใช่ไหมแบบนี้เราพวกเราโดนตกได้เลยนะ
ใครใครเป็นคนดีไซน์โชว์ว่าเสื้อผ้าต้องแต่ง
เอ่อเสื้อผ้าแม่ช่วยกันกับรุ่นน้องอีกคนหนึ่งค่ะชื่อ
ค่ะ
น้องวินค่ะมหนึ่ง
อยู่มหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออ
เอ่อจะเป็นแก๊งเดินตึกแดงกัน
ค่ะ
คือชอบซื้อแบบว่ามือสอง
พอประกวดมาเสร็จปั๊บเราคือผู้ชนะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นไหมคะว่าเฮ้ยฉันมาทางนี้แน่ๆ
รู้สึก ตกใจและตื่นเต้นนะคะ
ค่ะค่ะ
เอาจังหวะที่หนูร้องเมื่อตะกี้เนี่ยหนูมั่นใจขนาดไหน
หนูหนูเต็มที่กับตรงนั้นมากกว่าเพราะว่าหนูรู้สึกว่าตอนซ้อมอ่ะหนูรู้สึกตื่นเต้นกว่าตอนขึ้นไปแสดงเพราะว่าเหมือนมันมีคน react กับเราเรารู้สึกเหมือน
อ่า
เล่นกับคนอื่นเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้มากกว่า
ซึ่งคุณพ่อเองอ่ะก็แอบห่วงนิดหน่อยว่าถ้าลูกวันหนึ่งลูกเป็นคนดัง ลูกจะรับมือกับสิ่งเหล่านั้นได้ไหม
พอประกาศผลว่าสิงห์เหลืองสุนทรในใจบอกดีใจไหมดีใจแต่ในใจอีกอีกสบถอีกคำหนึ่งว่าเวรละ
ค่ะ
<laughs> เวรละ
ทำไมล่ะครับ
ทำไมอะคะ
วงการบันเทิงมันน่ากลัวเลยขนาดนั้น
มันยากมันยากคือยุคนี้ยุคโซเชียลนะฮะมันแบบว่าขนาดเราเองเรายังต้องต้องฝ่าฟันมันทุกวันแหละบางคนเข้ามาแล้วเขาก็ไปแล้วไม่รับผิดชอบในสิ่งที่เขาทิ้งเอาไว้หรอก
ค่ะ ค่ะ
เราเรารู้สึกว่าแล้วลูกเราจะจะมีภูมิคุ้มกันมากเท่านั้นหรือเปล่าก่อนเขาขึ้นเวทีเราก็บอกเขาว่าสิงห์อย่าคาดหวังว่าวันนี้เรามาเอาตำแหน่ง ขอแค่มาสนุกพอแล้ว
ค่ะ
หนูได้รางวัลไปแล้วนะวันที่หนูตัดสินใจสแกนบาร์โค้ดแล้วก็สมัครไปนั่นคือ ความกล้าหาญของหนูในการออกออกนอกกรอบที่ตัวเองเคยทำมาตลอดว่าเฮ้ยสิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยทำแล้วเราไม่ไม่ได้คิดว่า
ค่ะ
ตัดสินตัวเองตั้งแต่แรกว่าฉันไม่ได้หรอก
ค่ะ
อืม
เอออย่างหนึ่งคือให้ลองทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแล้วบนเวทีคือสนุกให้เต็มที่ถ้าไปด้วยความคาดหวังว่าฉันจะเป็นแชมป์ฉันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่สนุก
ค่ะ
แล้วมัน พอมันเกิดการตัดสินขึ้นมาว่าได้หรือไม่ได้เนี่ยหนูจะ หนูจะไม่ไม่ happy อ่ะ
แต่จริงๆแล้วฟังแล้วเข้าใจเลยนะคะเพราะว่าต้องยอมรับความจริงว่าคุณพ่อคุณแม่ในยุคนี้สมัยนี้ <laughs> บางทีเราก็แอบกดดันลูกๆโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเนอะบางที
อืม อืม อืม
ครับ
ลูกมาทำอะไรที่เป็นความฝันของพ่อแม่
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
หรืออยากจะแบบว่าสานต่ออะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแต่
อืม
บ้านนี้เขาแบบเขาไม่กดดันเพราะฉะนั้นคนทำก็จะทำได้อย่างสบายใจไม่ต้องมีอะไรกดดัน
สบายสบาย แต่ว่ายังไงก็ตามพอชนะดราม่ามีจนได้
อยู่แล้ว
ใช่ไหมครับดราม่าว่าไถเส้นพ่อชนะเพราะเหลืองสุนทรไง
ค่ะ
อืมแต่
รู้สึกไง
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันสัก
ไม่เยอะมาก
ศูนย์จุดห้า
มันต้องมีโลกใน
มี
หรืออะไร
โลกยุค
บ้าง
เงี้ยประมาณ
ปัจจุบัน
มีบ้าง
อย่างนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะบวกกับเขาเพราะว่า
อ่า
ค่ะ
บนเวทีเนี่ยเออ
เอาก็จริงก็ใช่เนี่ยโดนตกเลยทันที
เออชอบเขาจังเออแต่ถามว่าเขาเป็นคนที่ตีกลองเก่งที่สุดไหมไม่ใช่ร้องเพลงดีที่สุดไหมไม่ใช่เต้นดีที่สุดไหมไม่ใช่
ใช่
แต่เขามีเสน่ห์
แต่วันนั้นเออวันนั้นเขาอาจจะทำได้ดีที่สุดแล้วก็ถูกใจคน
ใช่ใช่
แต่ก่อนก็เป็นแฟนคลับแต่เดี๋ยวนี้ก็มีด้อม
อืม
อ่าใช่ใช่
ซึ่งคุณพ่อก็แบบด้อมด้อมทำอะไรกันเนี่ยมีมัมหมี่ของตัวเองด้วย
ตอนนั้นเหมือนพ่อไปเห็นคอมเมนต์อายุสิบเอ็ดสามารถเป็นหมัมหมี่พี่สิงห์ได้ไหมคะ
โอ้มันมีต่ำกว่าสิบก็มีนะ
นี่
คือไอ้การมาขอเป็นหม่าหมีเนี่ยไม่แปลกแต่ว่า
อายุสิบเอ็ด
อายุสิบเอ็ด เป็นหม่าหมีเด็กอายุสิบห้าเนี่ยคนหลายคนนะที่บอกว่าพอมาขอเป็นหม่าหมีแล้วเห็นพี่สิงห์ตีกลองเห็นพี่สิงห์เล่นบาสเห็นพี่สิงห์เรียนหนังสืออะไรเขาบอกหนูจะต้องกลับไปเล่นบาสแล้วล่ะ
อ๋อ
เออรู้สึกเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเออหนูจะต้องตีกลองให้เก่งหรือว่าเฮ้ยหนูจะ
อืมก็เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆ
ค่ะ
เปลี่ยนจากเครื่องดนตรีกีตาร์มาเป็นตีกลองดีไหมเนี่ยมาเพิ่มขึ้น
อันนี้มีชื่อด้อมไหมลูก
มีค่ะชื่อสิงหาค่ะหนู
อันนี้คือใครตั้ง
หนูเป็นคนตั้งเองค่ะช่วยช่วยกันเลือกกับคนในด้อมค่ะ
เดินเข้าโรงเรียนตอนนี้เป็นสายป๊อปเลยไหมคะ
อ่า
ก็คือจริงๆหนูก็รู้สึกว่าตัวเองเพื่อนเยอะพอประมาณก็คือจะเป็นในทางเซลล์มากกว่าค่ะว่าจะชอบมาร้องเพลงไม่ใช่ผู้ชายให้ฟังค่ะ
ค่ะ
แล้วมีแบบว่าขอลายเซ็นอะไรอย่างนี้ไหมลูก
มีวันนั้นน้องแบบตัวเล็กๆเลยมาให้เซ็นไม้กลองค่ะ
ค่ะ
เอ็นดู
ถ้าในแง่ของของนักดนตรีด้วยกันเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเลยนะว่าแบบเรา
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เป็นไอดอลมากๆถูกป่ะการเซ็นไม้กลองหรือเซ็นกีตาร์อย่างนี้ถูกไหมเราเรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึก ภูมิใจมากเลยค่ะหนู
ให้ไม้กลองไปด้วย
ใช่ใช่แล้วก็เซ็นไปค่ะ
อ๋อค่ะ
คือเอาของเขามาเซ็นของเขาเสร็จแล้วสิงห์ให้ไม้กลองที่ใช้แล้วนะให้เขาไป
เออ อ๋อเหรอโอ
อ๋
้
น้องก็บอก
อ
ผมจะพยายามฝึกให้เก่งเท่าพี่สิงห์นะครับ
ว้า ว
โอ้
นี
อะไรเงี้ย
เนี่ยค่ะ
่ อือหือ
คำถามนี้คุณพ่อต้องอยู่นิ่งๆ เวลาที่น้องสิงห์นี่ค่ะเริ่มเป็นไวรัลแล้วอะมีคนเข้ามาจีบเยอะไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะตอนวันนั้น
ค่ะ
หนูไปตึกแดงกับพ่อด้วยซ้ำแล้วก็เหมือนมีคนเขาแต่จริงๆหนูเห็นเขาตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบเขามองมองหนูอยู่แล้วหนูก็เลยแบบ
หล่อไหมลูกหล่อไหมลูก
แต่หนูไม่ได้สนใจนะคะ
ป้าป้าแอบถามหล่อไหมลูก ก็ดูก็ดีอยู่โอเค
เหมือนเป็นเด็กเหมือนเป็นเด็กอินเตอร์ด้วยนะ
แล้วเขาก็เดินมาถามว่าขอ
ว้าว
ไอ จี ได้ไหมเมื่อกี้เห็น แม่ยืนอยู่แล้วไม่กล้าขอแต่ตอนที่เขามาขอค่ะมีทั้งแม่มีทั้งพ่อหนูก็เลยงงว่า
แต่ต้องขอต่อหน้าคุณพ่อเลย
ใช่ฮะแล้วก็
ค่ะค่ะ
เราพยายามสองคนพ่อแม่ก็พยายามเดินเลี่ยงๆไป
สงบนิ่งสงบนิ่ง
อ่า
อ่ะก็แบบว่าให้เด็กๆเขาคุยกัน
ค่ะค่ะ
ค่ะ ขอไอจี
แล้วสรุปให้ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเป็นไงได้มีมีการดีเอ็มอะไรมาไหม
คุยต่อไหม
หนูไม่แน่ใจว่าเขาฟอลหนูมาหรือเปล่าค่ะ
อ๋อหนูให้แล้วให้เลยเหรอลูกแล้วก็ไม่ได้ติดตามผลใดๆ
เพราะว่ามี ดี เอ็ม เยอะหลังจากที่ได้ตำแหน่ง
อ๋
อ๋
อะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่า
อ
อ
จำหน้ากันไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำนะฮะ
ไม่รู้เป็นคนไหนแล้ว
ค่ะค่ะลักษณะแบบไหนที่ติดต่อเข้ามาแล้วหนูถึงจะถึงจะตอบแชทนะคะ
ก่อนก่อนประกวดหนูก็ตอบหมดนะคะแต่ว่าตอนนี้เหมือนหนูตอบ
ตอบไม่ไหวละเยอะ
แค่เพื่อนค่ะแล้วก็ ดี เอ็ม เหมือนมันต้องกด request แล้วก็
อ๋อ
น่าจะไม่ค่อยได้เข้าไปดูค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วเรามีสเปคไหม
น่าจะไม่ตายตัวมั้งคะก็คือแค่คนที่มีความสามารถเก่ง
ค่ะ
อ่า
สักทางหนึ่งก็พอ
ชอบคนเก่ง
ก็คือพูดเก่งทำเรียนเก่งอะไรก็ได้เลยค่ะเล่นดนตรีใช่
เล่นดนตรีเก่งหรือทำอะไรเก่งสักอย่างหนึ่ง
ซึ่งพอเราถามเรื่องนี้คุณพ่อเริ่มมองแบบอืม
อ่ะจริงๆอ่ะจริงๆคุณพ่อห่วงลูกสาวไหมเอา
ไม่ก็ ก็อยากรู้เหมือนกัน
อ่า
จริงจริงๆอย่ามากัดฟัน
ไม่นะฮะจริงๆแล้วคือมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วล่ะมันเป็นมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ ปกติแล้วเป็นคุณลูกที่เล่าทุกเรื่องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังไหมคะ
ใช่ค่ะก็เรื่องเพื่อนเรื่องอะไรหนูก็เล่าหมด
เอาจริงๆอันนี้อันนี้ขออนุญาตถามตรงๆแล้วเคยมาปรึกษาปัญหาความรักเรื่องราวความรักกับคุณพ่อยัง
อืมยังไม่ค่อยมีนะคะ
ไม่ค่อยมีแต่มีใช่ไหม
อืม
นี่ไงเขาใช้คำว่าไม่ค่อยเอ๊ะ
ก็แบบ
เอาอย่างเวลามีใครมาจีบต่อไปในอนาคตข้างหน้า จะเล่าหมดไหม
เล่าค่ะ <laughs> คิดว่า
เสียงสูงนิดๆเสียงสูงนิดๆแล้ว
กำลังคิด
นะครับ
ค่ะ ในมุมมองคุณพ่อค่ะคุณคุณพ่อมองว่าเรียนให้จบก่อนสิคะลูกก็มีแฟนแต่ว่าปัจจุบันนี้เด็กๆหลายๆคนเขาก็มีแฟนของเขาคุณรุธเองรู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบเอ้ยก็เด็กวัยรุ่นเขาก็คงต้องมีเรื่องอะไรแบบนี้บ้าง
ครับ อืม ป๋ากับแม่เองก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าเออหัวคล่ำคลือแบบโบราณเราก็แบบว่าเออรู้จักกันเป็นแฟนกันตั้งแต่ตอนปีหนึ่งที่ที่มหาลัยเราก็รู้สึกว่าเออเป็นเป็นชีวิตที่ได้ได้เรียนรู้กัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเขาเองเพื่อนเขานะฮะจริงๆประสบการณ์ในโรงเรียนที่เขาอยู่เนี่ยก็จะมีหลากหลายกลุ่ม
อ่ะ
ที่ที่ เออเด็กกลุ่มนี้ก็จะตั้งใจเรียนมากไม่ทำกิจกรรมเลยเด็กกลุ่มนี้เรียนด้วยทำกิจกรรมด้วยเด็กกลุ่มนี้
ค่ะ
เที่ยวอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวเนี่ยแต่สิงห์เขาจะมีเพื่อนหลากหลายกลุ่มเพราะฉะนั้นเขาจะเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ได้เรียนรู้
จากการใช้ชีวิตแบบนี้แล้วเขามาเล่าให้เราฟังแล้วเราก็บอกอ่ะสิงห์คิดยังไงไม่ได้ตัดไม่ไม่ได้จัดเพื่อนเขานะแต่หมายถึงว่าถามความรู้สึกเขาและเอ่อทัศนคติเขาว่าต่อเพื่อนกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้เนี่ยหนูรู้สึกยังไงกับการทำแบบนี้แล้วได้ผลแบบนี้แล้วเขาก็จะตอบของเขามาเองโดยที่อ่ะเออถือว่าโอเค
ค่ะ ค่ะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ใครดุกว่ากัน
จริงๆมีเหตุผลค่ะที่ถ้าแบบว่าจะดุแต่ละทีแต่ว่าถ้าดุก็คือเปี้ยงป้างอยู่
หนูดื้ออะไร
วิกฤตจากโควิดตอนนั้นชีวิตของวุฒิเองก็มีโอกาสที่ได้ไปสัมผัสเส้นที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหชีวิตมันโหดกับเราเหมือนกันนะ
นั่นคือสิ่งที่เสียใจมากที่สุดนะแย่
ขายรถขายที่ขายขอยืมเงิน
ทำให้เป็นภาระหนี้หลายล้านมาก
เดือนละเกือบล้านอ่ะ
โอ้
เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก